ดังนั้นเมื่อมันมีแผงโซล่าเสียบสายไว้ได้ตลอดเวลา มันก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ใส่แผงโซล่าได้ไหม เราจะติดแต่กล้องก็ได้ชาร์จแบตแล้วก็มาใช้งานนะครับ เมื่อแบตหมดเราก็ถอดกล้องไปชาร์จใหม่ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องวงจรปิดชนิดหนึ่งนะครับ ปัจจุบันเนี้ยการใช้กล้องวงจรปิดนะครับ เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ เมื่อก่อนกว่าจะติดกล้องวงจรปิดได้ ต้องมีเครื่องบันทึก ต้องมีสาย ต้องมีช่างติดตั้ง ต้องมีกล้อง ซื้อกล้องมา ไม่มีอะแดปเตอร์อีก ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยการจะติดกล้องวงจรปิดสักตัวเนี่ย ติดง่ายมากนะครับ เราไปซื้อมา set up ตามระบบแล้วก็ติด นะครับแค่นี้กล้องก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ที่ว่า บริเวณที่เราจะติดกล้องวงจรปิดเนี่ย ก็เราไม่อยากเดินไฟ สัญญาณ Wi-Fi ถึง เราอยากใช้กล้องวงจรปิด แบบไม่ต้องเดินไฟได้ไหม คำตอบอยู่ตรงหน้าผมแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้องวงจรปิดนะครับ หรือกล้อง ไอ พี Camera แบบ ใช้แบตเตอรี่นะครับ อย่าเพิ่งสงสัยนะ เดี๋ยวฟังกันอธิบาย ตัวนี้เป็นกล้องแบบใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นกล้อง VSTARCAM รุ่น ซี บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันโค้ดมันบอกอยู่แล้วว่า ซี บี นะครับ ถ้ามีคำว่า B ก็คือมีแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ตัวนี้เป็น ซี บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นกล้องแบตเตอรี่ที่มีแผง solarcell แบบ Polycrystalline ให้มาด้วยในชุดนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับกล้อง VSTARCAM ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมา ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ สอง ชิ้นด้วยกัน ชิ้นแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวแผง solarcell นะครับ แผง solarcell แบบนี้ นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นตัวกล้องนะครับ ทั้งหมดถูกแยกส่วนของขามานะครับ ส่วนขานี้แยกอยู่ในกล่อง เวลาเอามาแล้วลูกค้าก็มาประกอบนะครับ มีวิธีการประกอบอยู่ในคู่มือ อันนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้ ทุกอย่างประกอบง่าย ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ หมุนอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับว่ากล้อง VSTARCAM ซี บี หนึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ย มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ มันแตกต่างจากไอ้รุ่นก่อนๆยังไง แล้วก็ข้อดีข้อเสียของการใช้กล้องชนิดเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะครับ บอกเลยตัวเนี้ย ใช้งานโอเค ทุกคนถามหากล้อง ไอ พี แบบใช้ solarcell นะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง ไอ พี ที่ใช้แบตเตอรี่ และมีแผง solarcell แผง solarcell จะทำหน้าที่ พยุงแบตเตอรี่ ให้แบตเตอรี่เนี่ยมันหมดช้าลง เพราะว่ามันมีการชาร์จทุกวันทุกวันทุกวันจากแดดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการหมดบ้าง เราก็เอาไปชาร์จ พอชาร์จเต็มเราก็เอามาเสียบใช้ที่เดิมได้นะครับ อันนี้ในส่วนของ กล้อง ไอ พี Camera ทุกคนจะถามว่า เอ้ยแล้วกล้องอ่ะ มันจะถอดไปชาร์จ แล้วมันจะสะดวกเหรอในเมื่อมันติดน็อตไว้กับกำแพงนะครับ เวลาถอดไปชาร์จเราก็หมุนตัวกล้องออกไปทีเดียว หมุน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 นะครับ หมุนกล้องออกจากฐาน อ่ะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อนนะครับ แค่เนี้ยเราก็ตัวกล้องไปชาร์จได้เรียบร้อยละ ปิด ถือไปสะดวกมากนะครับสำหรับกล้อง ไอ พี ตัวนี้ VStarcam ซี บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วมาดูกันต่อว่าคุณสมบัติของตัวกล้องตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะอธิบายคุณสมบัติของกล้อง ไอ พี กล้อง VStarcam รุ่น ซี บี หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็คือพอแบตหมดก็เอาถอดออกไปเสียบชาร์จนะครับ พอชาร์จเต็มก็เอามาเสียบใช้ที่เดิมได้นะครับ ความละเอียดของกล้องตัวนี้เป็นความละเอียดแบบ สามล้านพิกเซล แล้วมีฟังก์ชันอะไรอีกในกล้องตัวนี้ กล้องตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของระบบ เอ ไอ ตรวจจับมนุษย์ จับความเคลื่อนไหว มองในที่มืดได้นะครับ เป็นกล้องที่มีอินฟราเรดในตัว นอกจากความละเอียด สามล้านพิกเซลนะครับ มีระบบ Night Vision ไอ อาร์ Cut แล้ว กล้องตัวนี้ยังสามารถสื่อสารได้ มีลำโพงและไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็หน้ากล้องเนี่ยยังมีไฟ แอล อี ดี สำหรับส่องสว่างด้วย กรณีตอนกลางคืนเราต้องการดูว่าคนนี้มาใส่เสื้อสีอะไร ก็สั่งเปิดแสงขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่เป็นกล้องแบตเตอรี่นะ แต่ใช้งานต่างๆ ใช้ฟังก์ชันยิ่งเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งดึงแบตเตอรี่ออกไปจากกล้องมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องก็จะแยกในส่วนของฐานมาได้นะครับ แล้วก็เสาอากาศใช้การพับลงนะครับ กล้องมี Wi-Fi ในตัว เป็น Wi-Fi ชนิด อ่า เอ พี Hotspot ซึ่งมันเป็น Wi-Fi คล้ายๆกับ Wi-Fi Direct ส่งสัญญาณไปเพื่อเชื่อม เชื่อมกล้องกับมือถือ แล้วก็ตั้งค่าเพื่อให้ไปเชื่อมกับ Wi-Fi บ้าน หรือจะใช้ตรงๆก็ได้แต่ไม่ควรนะครับ แนะนำให้คนที่ใช้กล้อง ไอ พี แบบมี Wi-Fi ทุกคนเนี่ยควรมีอินเทอร์เน็ตในบ้านนะครับ ก็คือควรมี Wi-Fi บ้าน ถึงจะใช้กล้องตัวนี้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ กล้องตัวนี้ลูกค้าชอบถามว่าแล้วมันส่ง Wi-Fi จากตัวกล้องเนี่ยไปไกลได้แค่ไหนนะครับ ตัวนี้ สิบ เมตรนะครับ ส่ง Wi-Fi สิบ เมตร เราสื่อสารกับกล้องได้นะครับ ตัวนี้ แต่เมื่อกล้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านแล้วเนี่ย เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะสื่อสารกับกล้องได้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตในการ เป็นสะพานในการเชื่อมต่อระหว่างเรากับตัวกล้อง นะครับ ดังนั้นเราจะอยู่ที่ไหนติดกล้องวงจรปิดไว้ปลอดภัยแน่นอน ทีนี้มาดูในส่วนของแผง solarcell กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแผง solarcell ที่มาในชุดนะครับ แผง solarcell ก็จะเป็นลักษณะเป็นแผงแบบ polycrystalline นะครับ ตัว วัสดุเป็น พลาสติก เอ บี เอส นะครับ เมื่อเราประกอบแล้วแผง solarcell เนี่ย มันควรที่จะ โดนแสงแดดหรือรับแสงแดดได้ตลอดเวลา นะครับ หรือมากที่สุดในแต่ละวัน เพื่อนำไฟจากที่ได้จากการ กระบวนการของ solarcell เนี่ยไปชาร์จให้กับตัวกล้องนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อนะครับก็คือตัวแจ็คนะครับเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ก็จะมาเสียบที่ตัวกล้อง ด้านล่างได้นะครับ ด้านล่างจะเป็น ช่องกันน้ำนะครับ ตัวแผ่นยางกันน้ำเราเสียบ เปิดแล้วก็เสียบสายค้างเอาไว้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ การใช้แผง solarcell นะครับ แผง solarcell อย่าลืมนะครับ แผง solarcell ทำหน้าที่ชาร์จไฟให้กับตัวกล้องนะครับ แต่ว่าเมื่อกล้องมันแบตอ่อนมากแล้วเราก็ควรถอดกล้องไปชาร์จด้วย สายชาร์จ สายชาร์จมือถือของเรานะครับ ก็ใช้สายที่เป็นแบบ Micro ยู เอส บี ก็สามารถชาร์จได้นะครับ กล้องตัวนี้ ดังนั้นเมื่อมันมีแผงโซล่าเสียบสายไว้ได้ตลอดเวลา มันก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ใส่แผงโซล่าได้ไหม เราจะติดแต่กล้องก็ได้ชาร์จแบตแล้วก็มาใช้งานนะครับ เมื่อแบตหมดเราก็ถอดกล้องไปชาร์จใหม่ นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน ส่วน Memory นะครับ Memory ใช้แบบ Micro เอส ดี Card นะครับ ความจุตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ดังนั้นเราสามารถซื้อ Memory มาใส่ได้เลย แต่ขออย่างเดียว เลือก Memory แท้นะครับ อย่าซื้อ Memory ที่ไม่มีคุณภาพ หรือ Memory ออนไลน์ที่ราคาถูกเกินความเป็นจริง อันนั้นสันนิษฐานไว้เลย Memory ปลอมนะครับ ถ้าเราจะใช้งานกล้องให้ดี เราซื้อกล้องแพงแล้ว แต่เราไปซื้อ Memory ห่วย เพราะว่าเฮ้ยมันถูกอ่ะ ความจุเยอะขนาดนี้ราคาแค่นี้เอง แล้วสิ่งที่เราบันทึกเราไม่ได้อยากได้มันหรอ หรือเราต้องการมีกล้อง อย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วเราต้องการการบันทึกที่แม่นยำ ความสำคัญของ Memory จึงมีความสำคัญมากนะครับ เมื่อเรามีกล้องไม่มี Memory ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ดังนั้นมีกล้องใช้ Memory ที่มีคุณภาพ ข้อมูลหรือหลักฐานที่เราจะได้เนี่ย มันก็จะ แม่นยำแล้วก็คงทนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนของ กล้อง ซี บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ กับตัวแผง solarcell ที่แถมมาในชุด นี้ให้ดูตัวจริงแล้วนะครับ ลักษณะตัวจริงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ชิ้นเลนส์นะครับ เดี๋ยวมองไกลๆอาจจะเห็นเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีไฟอินฟราเรด ไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัว Motion จับความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ ของกล้องนะครับ กล้องมีไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง นะครับในตัวสามารถสื่อสารได้ด้วย เราสามารถ พูดโต้ตอบจากหน้ากล้องได้ด้วย อันนี้ให้เน้นข้อความสั้นๆ ไม่เน้นเอาไปคุยเป็นอินเตอร์คอมนะครับ เพราะว่ามันคนละเรื่อง ตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิดใช้บันทึกนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ การจับความเคลื่อนไหวอะไรก็ตามเนี่ย เป็นฟังก์ชันเสริมที่เขาทำให้กล้องตัวนี้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น แต่หลักๆเลยคือ มันเอาไว้บันทึกวิดีโอ นะครับ เราให้ดูตัวกล้องกันชัดๆนะครับ ตัวกล้อง VSTARCAM ซี บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้า ด้านหน้าจะมี ชุดเลนส์ สามล้านพิกเซลนะครับ ไฟอินฟราเรด แล้วก็ไฟ แอล อี ดี สำหรับส่องสว่างอย่างละคู่นะครับ และด้านบนเป็นตัว เซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างสองข้างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเสาอากาศนะครับ สามารถพับเก็บ เข้าตัวด้านข้างกล้องได้อย่างสวยงามนะครับ ตัวฐานเราก็สามารถถอดออกหมุนออกมาได้นะครับ ตัวนี้เป็น กล้อง VSTARCAM รุ่น ซี บี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ด้านล่างจะเป็นเรื่องของลำโพง แล้วก็ ช่องต่อต่างๆ อยู่ใต้ยางกันน้ำตัวนี้นะครับ เวลาเราจะใส่สายจาก solarcell เราก็เปิดฝาตรงนี้ใส่ นะครับ ฝาเล็กนะครับ มีฝาสองชั้นนะครับ มีฝาใหญ่กับฝาเล็กอยู่ ฝาใหญ่เปิดเพื่อใส่ memory แล้วก็ฝาเล็กเปิดเพื่อเสียบสายนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ส่วนตัวแผง solarcell นะครับ อ่า แผง solarcell เป็นแบบ polycrystalline นะครับ เคลือบหน้าดำมาให้นะครับ ตัวนี้เพื่อให้มันคงทนต่อการใช้งานนะครับ ตัวสายก็นี่ยาวพอสมควรสำหรับใช้งานได้นะครับ จุกยางด้านล่างนี้นะครับ เราเปิดฝาออก นะครับ เปิดฝาออกมา จะเห็นช่องทั้งหมดอยู่นะครับ เราก็หมุนฝามาด้านข้าง นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในดูนะครับ ช่อง Micro ยู เอส บี ตัวนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จนะครับ เดี๋ยวเสียบยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วก็ด้านริมด้านนี้ ริมเล็กๆด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่องสำหรับรีเซ็ตนะครับ ช่องสำหรับรีเซ็ต แล้วก็ช่องที่เป็นสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ช่องใส่ memory หลังจากที่รู้ตำแหน่งต่างๆไปแล้วนะครับ เราทำการใส่ memory ใส่ micro เอส ดี card ลงไปก่อน นะครับ ผมใส่ micro เอส ดี card ลงไปก่อนนะ เสียบเข้าไป นี่หาจุดก่อน นะ เสียบเข้าไป กดให้มันล็อกนะครับ ตอนนี้ใส่ memory card ไปละ นะครับ แล้วเราก็ใช้เหล็กเสียบ อืม เราก็ใช้เหล็กเสียบนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ อ่ะ เขี่ยสวิตช์ไปให้อ่อน มันก็จะเป็นไฟสีฟ้าติดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวกล้องจะมีเสียงร้อง เพื่อพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ ผมก็จะปิดฝาเลยนะครับ
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
อ่า อ่า ตอนนี้กล้องร้องเพื่อเตรียมการเชื่อมต่อละนะครับ บนมือถือของเรานะครับ บนมือถือของเรา บนมือถือของเราก็จะเปิดตัว Wi-Fi นะครับ เพื่อค้นหา Wi-Fi ของกล้อง ตอนนี้ผมค้นหา Wi-Fi ของกล้องนะครับ Wi-Fi กล้อง ชื่ออะไรเนาะ Wi-Fi กล้อง เดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ่ะ Wi-Fi กล้องนะครับ จะชื่อ assign นะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม ซี ตามด้วยรหัส เราก็จิ้มเข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อกล้องนะครับ Wi-Fi ทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้อง ถ้าเป็น Android มันจะถามเรื่องของการรักษาการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เรารักษาการเชื่อมต่อไว้ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆก็ถามเหมือนกันนะครับ พอรักษาการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากลับเข้าไปที่แอป ไอ โฟร์ กลับที่แอปเลยนะครับ แอปจะขึ้นให้เพิ่มกล้องด้านบนนะครับ เราก็กดเพิ่มกล้องคลิก Add นะครับ กล้องก็จะเข้ามาในระบบละนะครับ เมื่อกล้องเข้ามาในระบบ
Please use A P P for Wi-Fi configuration.
พอกล้องออนไลน์ เราก็สามารถตั้งค่ากล้องให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านได้นะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราดูวิธีการทำงานต่อไปนะครับ เมื่อกล้องออนไลน์แล้วตอนนี้เราเห็นภาพแล้วล่ะนะครับ กล้องไม่ได้เสียบ ไม่ได้เสียบ ไม่ได้เสียบสายฟงสายไฟอะไรเลยนะครับ เราเห็นภาพละ เมื่อเราจะใส่สายจาก solarcell สำหรับใส่กับตัวกล้องนะครับ ก็จะมีจุกยางจุกเล็กด้านล่างนะครับ มีจุกยางจุกเล็กด้านล่างตัวนี้ ให้เราเปิดตัวนี้ออกนะครับ แล้วเอาสายเสียบเข้าไป ผมก็จะเปิดตัวนี้ออก เปิดตัวเล็กออกแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย แล้วก็เอาเสียบสายจากแผง solarcell ตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ เราจะเสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบไปดีๆนะครับ เสียบไปตรงๆนะครับ ค่อยๆเสียบนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียหายได้ เมื่อเราเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้เมื่อเราเปิดนะครับ เปิดโปรแกรมเราก็สามารถใช้งานกล้องได้นะครับ เพราะกล้องมีการเสียบชาร์จเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเค ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ เสียบสาย solarcell แล้ว ถึงเราบอกว่าเราไม่เสียบนะครับ กล้องมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เราก็สามารถใช้กล้อง VStarcam ซี บี หนึ่ง หนึ่ง ได้ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับคนที่จะใช้งานกล้อง ซี บี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็นกล้องแบตเตอรี่ของ VStarcam นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับแผง solarcell นะครับ อย่างที่บอกไว้ วิธีการทำให้ดูแล้วนะครับ ว่าเสียบสายยังไงใส่ memory ยังไงนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดต้องใช้เหล็กจิ้มในตัวกล้องในตัวกล่องนะครับ ที่เขาแถมมาให้ตัว ตัวสวิตช์ตัวปุ่มต่างๆ ที่เขาซ่อนเอาไว้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการกันน้ำกันความชื้นนะครับ กล้อง VStarcam ซี บี หนึ่ง หนึ่ง เป็นกล้องใช้งานภายนอกนะครับ ใช้แบตเตอรี่ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ยาวนะครับ มีแผง solarcell ช่วย ทำให้แบตเตอรี่ ลดได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นเราใช้งานกันได้แบบสบายๆนะครับ ตัวนี้ VStarcam ซี บี หนึ่ง หนึ่ง ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถ แอดไลน์นะครับ มาคุยกันก่อนได้นะครับ หรือสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ